ครับพี่ สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมยอดเหล็กเพชรครับผม
ก้าวหน้าครับผม
โอ้โห เจอกันสองครั้งแล้วครับ
ครับ
ผลเป็นไงบ้างครับพี่สองครั้งที่ผ่านมา
แพ้สองครั้งเลยครับ
แพ้สองครั้งเลย เดี๋ยวเอาที่พี่ยอดเหล็กเพชรก่อนเลยครับ
ครับผม
การเตรียมตัวฟิตซ้อมเป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ก็นับเดือนเลยนะครับ
นับคือนับวันรอเลย
ครับ ครับผมก็เป็นเดือนเลยนะครับ
วันนี้นี่ตีไข่แตกได้ไหม
ก็ต้องต้องตีไข่แตกให้ได้ครับผม
คือสองไฟต์ที่ผ่านมานี่ ผลนี่เราแพ้ทั้งสองไฟต์
ครับผม
ถึงกับนอนไม่หลับนับวันรอเลย
ไม่ครับก็ก็ธรรมดาครับผม ก็เกมกีฬาครับผม
เกมกีฬาแล้ววันนี้วางเกมวางแผนอะไรมาสู้กับก้าวหน้าครับ
ครับผม ต้อง ติดติดเหมือนเดิมครับผม
ติด
เอาสนุกเอาชนะด้วยครับผม
อืมเห็น
ครับผม
เห็นเขาบอกว่าเราเตะขาหนักมากเลย อันนี้คิดว่าวันนี้เราเตะอยู่ไหม
ก็ต้องเอาเอาพี่เขาให้อยู่ครับผม
อืมปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้ยี่ยี่สิบเจ็ดครับผม
ยี่สิบเจ็ดปีฟิตซ้อมอยู่ที่เด็กเก้าเก้า
ครับผม
โอเคครับ ฝากถึงแฟนคลับ FC ที่จะติดตามเชียร์วันนี้หนะครับ
ก็ฝาก ก็ฝากแฟนคลับช่วยเป็นกำเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้เต็มที่ครับผม
ครับผม ครับผม ครับผมมาที่พี่พีบ้างครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ซ้อมหนักแล้วครับ
ครับผม
เกินปอนด์หนึ่ง
ปอนด์หนึ่งครับ
เป็นไงบ้างครับ การเตรียมตัวฟิตซ้อม
ก็เป็นเดือนเหมือนกันนะก็ต่อยพร้อมกันมาที่ภูเก็ตอะครับ
ไฟต์ไฟต์ล่าสุดคือต่อยกันไหมที่ภูเก็ตใช่ไหมอืมแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ขยับไฟต์ไหนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลดกิโลกับไฟต์นี้ร้อยสามแปด
ลดสี่กิโลครับ
สามสี่กิโลเป็นไงครับ
ครับผม
เยอะมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็พอดีครับ ไม่ไม่มากไม่เกินไปครับไม่น้อยเกินไป
อืมสองสองไฟต์ที่ผ่านมา
ครับผม
เราเป็นฝ่ายชนะ
ชนะ ครับ
ไฟต์นี้คิดว่าจะทำให้ติดย้ำแค้นหนสามได้ไหมครับ
ก็จะทำให้ได้ครับผม
สองไฟต์ที่ผ่านมาเราชนะในรูปแบบไหนครับ
ก็เบียดนะสูสีตลอดเลยครับ
เกมการชก อ๋อสูสีตลอด
ครับผม
คิดว่าวันนี้นี่จะมีข้อคาใจให้ยอดเหล็กเพชรไหมครับ
ก็ไม่รู้อะครับ เพราะว่าเรามีหน้าที่ต่อยอะครับ
อื ม
ทุกอย่างมันอยู่ที่การตัดสินของกรรมการครับผม
ลูกเตะขาของยอดเหล็กเพชรหนักไหม
ก็หนักอยู่ครับ
หนักทุกลูกของยอดเหล็กเพชร
ใช่ครับ
วันนี้เราเตรียมเกมเตรียมแผนอะไรมาสู้กับยอดเหล็กเพชรบ้าง
ก็ต้องดูบนเวทีอะครับว่าก็ต้องแก้เกมไปบนเวทีด้วยครับ
แต่มั่นใจในแข้งซ้ายของเรา
ครับผม
ฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์เราหน่อยครับก้าวหน้า
ก็วันนี้ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ก้าวหน้าด้วยครับผม ก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
ครับผมผมครับยอดเพชรนิดนึงครับฝากถึงแฟนคลับ
ครับผมครับสวัสดี
FC ที่ติดตามเชียร์เรา
ฝากแฟนคลับด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมขอให้โชคดีครับผมผมครับ
ยังไม่เหยียบตาชั่งอะ?